อ่าต่อครับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้ว ก็ใกล้จะหมดระยะ สิริพงษ์ก่อสร้างเกี่ยวไหมเนี่ยอ๋อไม่เกี่ยว น่าจะเป็นผู้ที่เอื้อเฟื้อมานั่งให้กับทางศูนย์ธนบุรีรมย์
แต่ต้องเจอไอ้คนที่มันแบบ
นะครับไม่น่าจะเกี่ยวกัน
ตูดอย่าหนานะ ถ้าตูดหนาก็เสีย
นะ แล้วก็นี่ครับ ชมรมวิ่งวินเนอร์รันนี่ นะซึ่งคนน่ะคนที่มาวิ่งบ่อยๆน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วนะ โอเค ก็ดีครับรู้สึกยินดี ที่ได้มาที่นี่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้มานานมากๆนะฮะ ก็ร่วมๆ ห้าปีเห็นจะได้ ไม่มาห้าปีแล้ว <laughs> นานจัดๆเลยนะฮะ โอเค ก็มีคนมองผมแบบงงๆด้วยแล้ว <laughs> ก็ปล่อยเขางงไปครับจะไปทำอะไร ไม่มีใครไม่มีใครเข้าใจตัวเรานอกจากตัวเราครับบอกไว้ก่อนเลย คนอื่นจะมองผมแบบอีนี่มันบ้าหรือเปล่าเออแล้วช่างหัวเขาเถอะครับ <laughs> อย่าไปใส่ใจ นี่ครับการประปานครหลวงประปาเพื่อประชาชน นะครับ ไม่เพื่อประชาชนแล้วจะเพื่อใครถูกไหม โห
ขายให้ลูกเท่าไหร่อ่ะ
สวยครับสวยสวยเหมือนน้ำตก ตรงนี้เป็นจุดที่ผมว่า ผู้หญิงมักจะชอบ เหมือนเหมือนผู้หญิงแพ้ทางน้ำตก <laughs> ส่วนใหญ่นะที่ผมเจอนะ ผู้ชายไม่ได้ผู้ชายเฉยๆแต่ผู้หญิงอะ เจออย่างเงี้ยอุ้ยสวยจังเลยอุ้ยอะไรอย่างเงี้ย มักมักจะมักจะสะดุด นี่ครับถึงแล้วครับศูนย์ศูนย์สตาร์ท และเป็นจุดที่ อะไรนะทางพี่หนึ่งกับ สกไอซ์นะครับอันนี้เขาบอกมาว่าอะไรนะ เขาเอาแบบมาโปะแล้วเพราะตอนแรกอาจจะพังกว่านี้นี่โหดำ เคลือบเลยนะครับ โอเคก็ออกเรียบร้อยครับผม นะครับ วนจะครบรอบเลยทีเดียวนะครับหนึ่งกิโลเมตรถ้วนๆนะครับ ไม่หวังว่าคุณผู้ชมคงจะสนุก ไปกับผมนะครับ ได้รับประโยชน์ ไปไม่มากก็น้อย นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม ผมด้วยแล้วกันนะครับผมกับ Toze Channel ครับ T O Z E C H A N N E L นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมด้วย นะครับ แล้วก็ อ่ รับรองว่ามี คลิปมาฝาก แฟนๆมาฝากเพื่อนๆมาฝากคุณผู้ชมกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับ อาจจะมีหลายสไตล์ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงนะครับพาไปเที่ยว นะครับหรือว่ามาบ่นให้ฟัง นะครับมีหลายแนวให้เลือก หรือว่ามาเชิญชวน รับประทานอาหารกันด้วย <laughs> ด้วยกันอะไรอย่างงี้มีหลายแนวครับชอบแบบไหนก็เข้าไปดูกันได้ นะครับผมไม่ไม่ได้ซ้ำซากจำเจแล้วฤดูกาลบอลกำลังจะเปิดก็จะวิเคราะห์บอลด้วย นะครับ รับรองว่า สนุกแน่นอน นะครับคุณผู้ชมจะชื่นชอบไม่ชื่นชอบอันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณผู้ชมเองนะ ผมคงไป บังคับหรือว่าทำให้คุณผู้ชมชื่นชอบ กับตัวผมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้ นะครับเขาเรียกว่า เราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้วแต่ใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับอันนี้ ผมคงบังคับหรือว่า อ่าห้ามใครไม่ได้ <coughs> นะครับ เดินไปแสงก็ส่องขาไปนะครับเพราะว่าบางทีก็ใกล้จะตกดินแล้วนะครับผม กำลังจะเดินออกแล้วนะครับ ก็เดินระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะ สวัสดีฮะ <laughs> เห็นมองมาก็ต้องทักทายเขาหน่อยนะฮะตอนนี้ครับ <coughs> สวนธนบุรีรมย์กรุงเทพมหานคร นี่ครับโอ้โห นี่ออกแล้วออกแล้ว ถ้ามีคำนี้แสดงว่าออกแล้วนะครับ เรียบร้อยครับผมขอบคุณ ทุกๆท่านมากนะครับผมที่รับชมแล้วก็ติดตามกันจนถึงวินาทีนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ